โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ยินดีต้อนรับแขกผู้มาเยือนทุกท่าน ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 8/8 หมู่ที่ 8 ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี การศึกษาคือการบ่มเพาะต้นกล้าแห่งปัญญาให้หยั่งรากลึก และเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวงจึงตระหนักถึงความสำคัญของการให้การศึกษาที่มีคุณภาพ และมีมาตรฐานระดับสากล คำขวัญประจำโรงเรียนคือ ลูกหนองจวงวิชาการเด่น เน้นการมีงานทำ เลิศล้ำความประพฤติ ยึดการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีอาคารเรียนและอาคารต่างๆ ภายในโรงเรียน ดังต่อไปนี้ อาคารรวงผึ้ง สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2520 อาคารร่วมใจพัฒน์ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2528 อาคารกาญจนาภิเษก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2538 อาคารมงคลอัตโยธิน สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2559 อาคารมงคลรัก สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2559 อาคารรักร่วมใจ สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2558 โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีนายทรงพลทรัพย์เจริญ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน และบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอด องค์ความรู้สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ ด้านการจัดการเรียนการสอนนั้น โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นดังนี้ นางณภัทราลัตน์อดทน และนางวรรณิดาอาจรักษา เป็นครูประจำชั้นอนุบาล นางสาวนวลจันทร์รัตนธรรม ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวนันทการเสนสูงเนิน ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสำรวมผลประเสริฐ ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวนิพานาสมจิต ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวมินทิตาบุญธรรม ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสมบูรณ์อุดมทรัพย์ ครูที่ปรึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวพรทิวาโมงปราณี ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นางสาวโยสิตาระงับพิษ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นางกัลยากิติรัตน์ ครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของโรงเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ที่มีความเพียบพร้อมทั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ห้องสมุดที่ให้บริการนักเรียน ครู และคนในชุมชน นอกจากนั้นยังมีสารสนเทศที่ทันสมัยมาให้บริการในห้องอีกด้วย ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สำคัญอย่างยิ่งต่อการจัดการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์ นักเรียนได้นำทฤษฎีจากในตำรามาสู่การปฏิบัติ เพื่อให้เกิดทักษะและความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนมากยิ่งขึ้น ห้องพยาบาล เป็นห้องที่ให้นักเรียนที่ไม่สบายมาพัก หรือนอนพักหากเกิดอาการไม่สบายเจ็บป่วย หรือเกิดอุบัติเหตุ ภายในห้องพยาบาลมีเครื่องอำนวยความสะดวกคือ เตียงนอน ยาสามัญประจำทั่วไป เพื่อบริการนักเรียนที่มีอาการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อย ห้องดนตรี เป็นห้องเรียนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้ทางด้านทักษะกระบวนการ ที่เน้นปฏิบัติจริงของนักเรียนในทุกระดับชั้น สนามเด็กเล่นต้นแบบตามหลักการพัฒนาสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาท โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดระบบสารสนเทศ บันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน และบุคลากรครู ภายในโรงเรียนอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถแจ้งเตือนการมาเรียนของนักเรียนได้ทันที ผ่านทางระบบโมบายแอปพลิเคชันที่ชื่อ iPark Life สามารถดูรายการบันทึกการลงเวลาของนักเรียน และแสดงรูปภาพนักเรียนได้ทันที สามารถดูประวัติการมาเรียนของนักเรียนย้อนหลังได้ไม่จำกัด มีระบบการลงเวลาสำหรับบุคลากรและเจ้าหน้าที่ของโรงเรียน มีระบบการลงเวลาการเข้าเวรประจำวันของครู และสามารถตรวจสอบการเข้าเวรของครูได้ นอกจากนี้ยังมีการจัดระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและการพัฒนาการในทุกๆด้าน จากการทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจในการบริหารที่มีคุณภาพ และการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ได้นำมาซึ่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจมากมาย ซึ่งทางโรงเรียนจะได้นำเสนอพอสังเขปดังนี้ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 69 ประจำปีการศึกษา 2562 ชนะเลิศเหรียญทองระดับเขตคุณภาพเมืองปราจีนบุรี 2 จำนวน 7 รายการได้แก่ การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ การเขียนเรื่องจากภาพ ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impulse Speech ป.1 ถึง ป.3 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น Comic Strip ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ป.4 ถึง ป.6 การแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Web Editor ป.4 ถึง ป.6 ชนะเลิศเหรียญทองระดับชาติ 2 รายการ ได้แก่ การประกวดภาพยนตร์สั้น ม.1 ถึง ม.3 5 ปีซ้อน การประกวดเล่านิทานคุณธรรม ม.1 ถึง ม.3 7 ปีซ้อน ชนะเลิศอย.น้อย ระดับจังหวัด ปี 2561 ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2561 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2562 ปีที่ 9 ระดับประเทศ รางวัล Best Practice ประเภทครู ประจำปีการศึกษา 2562 ระดับดีเยี่ยม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 รางวัลครูผู้สอนนักเรียนประสบความสำเร็จมีผลการทดสอบระดับชาติ สูงกว่าระดับประเทศทุกวิชา ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปี 2561 ระดับชาติ รางวัลชนะเลิศ การประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2562 ระดับเขตตรวจราชการที่ 9 รางวัลชนะเลิศสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 รางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปี 2562 ระดับชาติ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ RT ด้านการอ่านการเขียน สูงกว่าระดับประเทศ ในปีการศึกษา 2561 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 โรงเรียนได้คะแนนการทดสอบสูงกว่าระดับประเทศ จากการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ หรือ National Test ระดับประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2561 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O-NET สูงกว่าระดับประเทศทุกกลุ่มสาระ ปีการศึกษา 2561 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 รางวัลโรงเรียนสุจริตต้นแบบ Project Citizen โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปี 2562 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 รางวัลผ่านเกณฑ์ประเมินโครงการส้วมสะอาด เพียงพอ และปลอดภัย หรือ HAS ประจำปีการศึกษา 2560 ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี รางวัลสถานศึกษาที่ปลอดภาชนะโฟมบรรจุอาหาร 100% ประจำปี 2560 ของสาธารณสุขจังหวัดปราจีนบุรี ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2556 สถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ประจำปี 2558 รางวัลชนะเลิศโครงการส่งเสริมค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ ในสถานศึกษาระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประจำปี 2560 ได้เป็นศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียงประจำอำเภอเมืองปราจีนบุรี ภายใต้โครงการสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 และเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2563 รางวัลคุรุคุณธรรมเข็มทอง เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ที่มีคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณดีเด่น ประจำปี 2559 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดีประจำปี 2562 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลเสมาปปสประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปี 2561 จากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขประจำปีการศึกษา 2562 ปีที่ 9 ระดับประเทศ รางวัล Best Practice ประเภทผู้บริหารระดับดีเยี่ยม โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษา ป้องกันการทุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ปี 2562 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต 1 ได้ดำเนินการพัฒนาโรงเรียนผ่านเป็นศูนย์ต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ประจำอำเภอเมืองปราจีนบุรี ภายใต้โครงการสนองพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวง รัชกาลที่ 10 และเศรษฐกิจพอเพียง ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง พร้อมจะพัฒนาทักษะด้านต่างๆของบุตรหลานของท่าน ให้มีทักษะที่ดีเยี่ยมสำหรับการศึกษาในอนาคตต่อไป